Hello สวัสดีครับ พี่ครู P'Thames นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลของการสอบใช่ไหมหลายๆคนนะครับหรือหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็ทำการสอบ final กัน ซึ่งเป็นการสอบครั้งสุดท้ายนะครับของภาคเรียนที่ 1 แล้วนะครับ วันนี้พี่จะมีเทคนิคนะครับ เอาเทคนิคมาบอกน้องๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการอัพคะแนนนะครับให้น้องเนี่ยมีคะแนนที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เทคนิคของพี่มี 3 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ช่วงสอบนะครับ น้องเนี่ยควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่าไปอ่านโต้รุ่งครับ อย่าไปอดหลับอดนอนอ่านถึงเช้านะครับ ไม่เอา เพราะว่าอะไร เพราะหัวสมองเราอะครับ สมองเราเนี่ยต้องการออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงสมองนะครับ ถ้าน้องนอนพอนะครับ น้องพักผ่อนอย่างเต็มอิ่มแล้ว หัวสมองของน้องก็จะ bright นะครับ เวลาน้องเข้าไปในห้องสอบเนี่ย สมองน้องเวลาคิดเนี่ยจะ expert นะครับ จะมีความ expert มากขึ้น แล้วทำให้น้องเนี่ยทำข้อสอบนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่2นะครับ เวลาน้องเข้าไปอยู่ในห้องสอบเนี่ย เมื่อได้ข้อสอบปุ๊บเนี่ย น้องควรที่จะเปิดข้อสอบให้ครบทุกหน้านะครับจำไว้นะครับ เพื่อกวาดสายตาดูข้อนะครับ ว่ามีกี่ข้อ มีข้อไหนง่าย ข้อไหนปานกลาง และข้อไหนยากใช่ไหมครับ ไม่จำเป็นนะครับ ต้องทำเรียงข้อทำในข้อ 1 2 3 ไปถึง 10 ไม่ต้องจำไว้นะครับ น้องนะครับควรที่จะเลือกทำข้อที่ง่ายก่อน อย่าไปเสียเวลา อย่าไปจมอยู่กับข้อที่มันยากครับ เพราะอะไร เพราะน้องจมอยู่กับข้อที่ยากเนี่ย น้องจะไม่มีเวลานะครับ ให้ทำข้อที่ง่ายๆเลย จะอาจจะทำให้คะแนนน้องเนี่ย drop ลงนะครับ ฉะนั้นควรที่จะทำข้อที่ง่ายก่อนนะครับ สแกนดูให้หมดก่อน เปิดให้ครบทุกหน้าก่อนนะครับ อ่ะ แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ 3 ครับ เวลาน้องสอบเนี่ย มันจะมีรอยต่อระหว่างวิชาใช่ไหมนะครับ อาจจะมี 10 นาทีนะครับ 5 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือบางโรงเรียนก็ชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ ไอ้ช่วงรอยต่อเนี่ยนะครับ น้องควรที่จะอ่านนะครับ ที่น้องสรุปมาแล้ว หรืออาจจะเป็นสรุปสูตร สรุปความรู้ที่น้องทำเป็น mind map หรือย่อเนื้อหามาควรที่จะอ่านตรงนี้ หรือจะให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ควรที่จะ discuss กับเพื่อนเลย ถามตอบเลยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เป็นยังไงบ้างวะนะครับ และนะครับที่สำคัญคือถ้าน้องเนี่ยสามารถอธิบายให้เพื่อนเข้าใจได้นะครับ มันจะยิ่งดีต่อตัวน้องเลยนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าน้องเนี่ยเข้าใจเนื้อหาหรือบทเรียนหรือวิชานั้นเนี่ยได้อย่างถ่องแท้แล้วนะครับ แล้วเวลาน้องเข้าไปในห้องสอบเนี่ยน้องก็จะมีความมั่นใจนะครับ แล้วก็สามารถทำข้อสอบอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ไม่มีความกังวลใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะเรามีเกิดความมั่นใจแล้วนะครับ คนเรานะครับถ้าทำอะไรด้วยความมั่นใจเนี่ยผลลัพธ์นะครับมันจะออกมาดีอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับพี่อยากให้ทุกคนนะครับตั้งใจทำข้อสอบให้ดีที่สุดนะครับ มีสมาธิมีสติกับมันครับ ไม่ต้องเครียดทำให้ดีที่สุดนะครับทำใจให้สบายนะครับ และผลลัพธ์จะออกมาดีเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกรดออกมาหรือคะแนนออกมาแล้วเนี่ยน้องจะไม่เสียใจเลยนะครับ เพราะน้องทำเต็มที่แล้วนะครับผลลัพธ์จะออกมายังไง น้องก็จะไม่เสียใจกับมันนะครับ แล้ววันนี้พี่ขอลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในการสอบเกรด 4 ทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ